สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การทำนายไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการทำนายผ่านการเล่าเรื่องจากไพ่ยิปซีที่เรา random ในแต่ละครั้งนะคะ เข้ามารับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง หรือรับเอาแนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปนะคะ การทำนายนะคะ มันไม่ได้ตรงแบบทั้ง 100% เนาะ เพราะมันเป็นการอ่านไพ่นะคะ เป็นการเล่าเรื่องผ่านไพ่ที่เรา random นะคะ วันนี้นะคะ คอนเทนต์นะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ คุณจะปังเรื่องอะไรในช่วงนี้นะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือนะคะ ขอท่านในความปังเกิดกับคุณ แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เรามาฟังเรื่องเล่านะคะ ผ่านคำทำนายจากการอ่านไพ่ยิปซีนะคะ ความปังที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มันคือเรื่องอะไรนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ให้ความปังนะคะ แต่จะเป็นเรื่องอะไร ขอท่านชี้แนะนำทางนะคะ ให้คำแนะนำต่างๆ ช่วงนี้นะคะ คุณจะปังในเรื่องอะไร เรามาดู message จากไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูไพ่ที่เราได้นะคะ 4 ไม้เท้า 6 ถ้วยนะคะ 10 ดาบ 6 เหรียญ 5 ดาบ แล้วก็เด็กถือดาบนะคะ 2 ไม้เท้า 5 ดาบ 7 เชม จากพลังงานของไพ่นะคะ ความปังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับงานซึ่งมองว่างานที่คุณทำนะคะ มันจะมีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ สามารถที่จะขยาย ธุรกิจเพิ่มได้ หรือถ้าเป็นงานในตรงนี้คืองานคุณอาจจะมีการอัพตำแหน่ง มีความมั่นคงมากขึ้น มีการเพิ่มในเรื่องของเงินเดือนค่าจ้างนะคะ เผลอๆอาจจะมีในเรื่องของการปรับตำแหน่ง หรือว่ามีคนเข้ามาช่วยงานเพิ่มขึ้นนะคะ หรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจอยู่ในเรื่องของงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ มันมีโอกาสที่แบบ รายรับจะเพิ่มขึ้นนะคะ หรือมีโอกาสที่จะ ตามที่คุณวางแผนไว้เนาะ อยากที่จะทำสิ่งอื่นเพิ่ม มีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ ตัวนี้ก็คือความปังในเรื่องของงานนะคะ ส่วนอีกในเรื่องนึงนะคะสำหรับคนที่แบบเคยให้ความช่วยเหลือ คนอื่นนะคะ เขาอาจจะเงียบหายไปไม่ได้ติดต่อ อย่างเช่นว่าเขาเคยหยิบยืมเงินคุณ หรือว่าคุณเคยให้ความช่วยเหลือเขาไม่ได้ติดต่อคุณมานานแล้วนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขานะคะ เหมือนเขาแบบว่าแต่ก่อนก็อาจจะเงียบหายไปด้วยความมีอีโก้หรือการบาดหมางอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ เร็วๆเนี้ยนะคะ เขาจะมีการติดต่อนะคะ หยิบยื่นสิ่งที่พูดง่ายๆว่าตอบแทนในสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือเขานะคะ ส่วนอีกเรื่องนึงนะคะสำหรับในกรณีที่คนที่กำลังแบบทุกข์ใจหนักใจมีปัญหาประดังประเดเข้ามานะคะ มองว่าจะเห็นทางออกในไม่ช้านี้นะคะ จากปัญหาที่คุณเจอมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นความปังในช่วงนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าคนที่คุณเคยช่วยเหลือนะคะ เขาจะติดต่อกลับมาเหมือนกับมาตอบแทนในสิ่งที่คุณให้ความช่วยเหลือไปนะคะ ปัญหาเรื่องต่างๆที่คุณเคยเจอนะคะ ที่มันแก้ไขไม่ได้นะคะ คุณจะเจอทางออกแล้วก็มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ตัวนี้ก็คืออ่านตามหน้าไพ่เนาะ ความปังก็จะมีอยู่ในส่วนที่ไพ่สื่อจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจ เรื่องของการตอบแทนจากคน ที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็เรื่องที่คุณทุกข์ใจหนักใจนะคะ มีแนวโน้มที่จะเจอทางออกของปัญหานะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มันอาจจะไม่ได้ปุบปับดีทันที แต่มันจะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเมสเสจที่ไพ่สื่อนะคะ
ไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์หนึ่งนะคะที่มีมาหลายร้อยพันปี เป็นการทำนายโดยใช้จิตและสมาธิระหว่างผู้ดูดวงและผู้ทำนายนะคะ ผู้ทำนายจะใช้วิชาที่ศึกษามาบวกกับประสบการณ์ เล่าเหตุการณ์จากไพ่ยิปซีที่เปิดขึ้นมาในแต่ละครั้ง สู่ผู้ที่มารับชมรับฟัง รวมไปถึงผู้ที่มารับบริการ ไม่แนะนำให้เชื่อ 100% นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณสติและสมาธิในการรับชมรับฟัง เพื่อนำเอาสิ่งที่ได้จากการรับฟังการทำนายทุกครั้งไปเป็นแนวทาง adapt ประยุกต์ใช้รวมไปถึงกำลังใจให้กับตัวท่านเองนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราจะเป็นเช่นไร อยู่ที่ตัวเราตัดสินใจนะคะ ไม่ได้อยู่ที่คำทำนาย